วันนี้เรามาเยี่ยมชมห้องที่เราได้รับมอบหมายให้ดูแลการขายในโครงการ The Politan Reef คอนโดหรูสูง 56 ชั้น ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาเพียง 0 เมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบเหลือและเลิศจากทางโครงการ The Politan Reef ห่างจากสถานี MRT สะพานพระนั่งเกล้าประมาณ 500 เมตร การเดินทางโดยทางรถยนต์ที่สะดวกสบาย เริ่มจากถนนรัตนาธิเบศร์เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนนทบุรี ตรงไปประมาณ 280 เมตร เข้าซอยนนทบุรี 15 วิ่งไปตามทางประมาณ 220 เมตร จะพบทางเข้าโครงการ ถนนภายในโครงการเป็นถนนกว้างประมาณ 6 เมตร มีที่จอดรถบริเวณด้านข้างสำหรับผู้มาเยือนที่แสนสะดวกสบาย ด้านในสุดของโครงการเป็นบริเวณคลับเฮาส์ เป็นอาคาร 2 ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ภายนอกอาคารเป็นสวนขนาดใหญ่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ใช้ได้ทั้งพักผ่อน เดินเล่น หรือออกกำลังกายกลางแจ้ง เพื่อดูดดื่มกับอากาศบริสุทธิ์ กับบรรยากาศใกล้แม่น้ำภายในอาคารคลับเฮาส์ 2 ชั้น ตกแต่งอย่างหรูหรา ชั้นล่างเป็นห้องโถงใหญ่ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ที่มีสีสันกลมกลืน ให้ความอบอุ่นผ่อนคลายแก่ผู้มาเยือน ชั้น 2 เป็นบริเวณนั่งพักผ่อนกลางแจ้งที่มีหลังคาคลุมพร้อมสระว่ายน้ำที่ได้รับการดูแลอย่างดี มองเห็นริมฝั่งแม่น้ำ สำหรับอาคารบริเวณที่พักเป็นอาคารสูง 56 ชั้น เริ่มได้ความประทับใจตั้งแต่ล็อบบี้ที่มีการตกแต่งพร้อมชุดรับแขกที่ตกแต่งอย่างสวยงาม และมีจำนวนเพียงพอแก่ผู้ใช้บริการ บนชั้น 9 มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่แยกสำหรับเด็กและผู้ใหญ่อีกด้านแบ่งเป็นสวน ซึ่งมีทั้งสนามเด็กเล่น บริเวณออกกำลังกาย ซึ่งแน่นอนว่าท่านจะได้รับอากาศบริสุทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำ บรรยากาศดีให้ความร่มเย็น ร่มรื่นแก่ผู้ใช้บริการ บนชั้น 29 เป็นห้องพักแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ขนาด 25 ตารางเมตร ประตูเปิดปิดด้วยระบบดิจิตอลดอร์ล็อก ภายในห้องตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์อย่างดี สีสันกลมกลืนกับห้อง ให้บรรยากาศอบอุ่น จากห้องนอนมองเห็นถนนรัตนาธิเบศร์สถานี MRT สะพานพระนั่งเกล้า และถัดออกไปก็คือบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยา ในมุมที่สามารถมองเห็นวิถีชีวิตริมฝั่งแม่น้ำได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ภายในห้องยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ ทั้งเครื่องปรับอากาศจำนวน 2 ชุด ทีวี ตู้เย็น และเตาไมโครเวฟ บริเวณห้องครัวมีระเบียงที่ช่วยระบายอากาศจากห้องครัวที่อยู่ติดกัน และใช้สำหรับเป็นบริเวณตากผ้าได้อีกด้วย ภายในห้องครัวมีเฟอร์นิเจอร์ built-in สภาพเดิมจากทางโครงการ และอยู่ในสภาพดีผ่านการใช้งานน้อย ภายในห้องน้ำใช้สุขภัณฑ์อย่างดีจากทางโครงการ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น และปูกระเบื้องเต็มพื้นที่ทั้งพื้นและผนัง สีสันเข้ากับบรรยากาศภายในห้อง เมื่อขึ้นไปชั้นที่ 56 จะได้พบกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ได้รับการดูแลอย่างดี ถัดเข้าไปจากบริเวณสระว่ายน้ำ เป็นอาคารที่ภายในแบ่งส่วนเป็นห้องฟิตเนส ที่มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายหลากหลายชนิด และมีจำนวนที่มากเพียงพอกับผู้อาศัย ทุกด้านมองเห็นแม่น้ำเช่นกัน บริเวณชั้น 57 เป็นห้องสกายเลาจน์ขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์อย่างดีสวยงาม ในปริมาณที่เพียงพอแก่ผู้ใช้บริการ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน หากท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบคอนโดหรู ส่วนกลางที่เยี่ยมยอด บรรยากาศที่แตกต่างจากคอนโดทั่วไป ใกล้แม่น้ำ ในราคาที่หาไม่ได้อีกแล้ว ต้องห้องชูดเลขที่ 28/1038 ชั้น 29 เดอะ โพลิแทน รีฟ ห้องนี้เพียงห้องเดียวเท่านั้น รีบติดต่อจองคิวนัดเยี่ยมชมได้เลย